ที่ไลฟ์สดแล้วน้ำหนึ่งคุยกับเจ๊กันเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็น feel ที่ มันเป็น feel เพื่อนเมาส์มอยเพื่อนเมาส์มอยแล้วก็ คนอัดแคปหน้าจอเนี่ย คือหนึ่งเนี่ยไม่รู้เลยก็คือแบบประมาณว่าเมาเต็มที่ feel เพื่อนเมาก็คือกูระบายทุกอย่าง พี่ว่าหนึ่งกับนุ่นน่ะรักกันมากเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหม รักกันมากเกินไป อาจจะ นอยกัน หรืออะไรกันแต่ถ้าพี่เป็นนุ่น พี่จะยกหูหาเลย เพราะ ว่าเราเป็นเด็ก เธอ ฉันกับนุ่นเคยทะเลาะกันมาก่อนพวกเธอก็รู้ แล้วคนที่กาวใจก็คือหนึ่ง นะคะ หนึ่งเป็นคนที่กาวใจพี่กับเฟอร์พี่กับน้องนุ่น
คุณเฟิร์นวรรณภาคนสนิทของทั้งแม่น้ำหนึ่งแล้วก็นุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงนะครับล่าสุดมีการออกมาไลฟ์สดเปิดใจถึงประเด็นนี้เพราะว่าคุณเฟิร์นเนี่ยแหละครับเป็นคนนำคลิปแม่น้ำหนึ่งนะมาโพสต์ลงโซเชียล ร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นทำไมนุ่นถึงทำแบบนี้นะ ช่วยเหลือมาตลอดนะแล้วก็อัดอั้นตันใจเล่าออกมาทั้งน้ำหูน้ำตาไหล ถึงจุดแตกหักนะโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าจะขอคิวงานวันที่5เนี้ยที่ผ่านมาเนี้ย นะจะเอาคณะลิเกของพ่อนุ่นเนี่ยมา แสดงนะคือจะจ้างอ่ะนะแต่ปรากฏว่าหางานมาให้ พ่อนุ่นบอกว่าไม่ได้ นุ่นไม่อยู่แล้วก็อ้าวนุ่นไม่อยู่แล้วพ่อรับงานไม่ได้เหรอบอกนุ่นไม่ให้ ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหรือไม่นะตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนทีนี้เนี่ยตัวของคุณเฟิร์นเนี่ยนะครับแฟนคลับของทั้งตัวนุ่นตัวแม่น้ำหนึ่งเองคนที่ติดตามเป็นด้อมเขาอ่ะก็ฝากความหวังว่าคุณเฟิร์นเนี่ยอาจจะเป็นกาวใจได้นะ เพราะว่าย้อนไปเนี่ยนะคุณนุ่นกับคุณเฟิร์นที่เคยมีปัญหาอะไรอะมานัดงานไว้แล้วมาไม่ตรงใช่ไหม late ไม่มีความรับผิดชอบอะไรตอนนั้นเนี่ยแม่น้ำหนึ่งเป็นกาวใจ นะครับแม่น้ำหนึ่งเป็นกาวใจให้ทั้งคู่ก็เลยกลับมาทำงานร่วมกันได้ตอนนี้หลายคนหวังว่าคุณเฟิร์นเนี่ยน่าจะเป็นกาวใจได้แต่แม่น้ำหนึ่งประกาศนะครับเมื่อคืนบอกว่ามาขอโทษก็ไม่นี่แล้วไม่เอาด้วยแล้ว จะเป็นอย่างนั้นไหมนะลองไปฟังคุณเฟิร์นครับ
บาล นางปวดท้องนางเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่กำลังคุยกันอยู่นะคะ คือพี่ก็บอกให้นางเนี่ย ของ พี่ก็บอกให้นางเนี่ยไปหาหมอ เดี๋ยวฉันออกมาไลฟ์สดให้ ไม่ต้องเครียด ว่าจะอะไรแล้วนะคะ แล้วก็ feel เมื่อวานที่ไลฟ์สดแล้วน้ำหนึ่งคุยกับเจ๊กันเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็น feel ที่ มันเป็น feel เพื่อนเมาส์มอยเพื่อนเมาส์มอยแล้วก็ คนอัดแคปหน้าจอเนี่ย คือหนึ่งเนี่ยไม่รู้เลยก็คือแบบประมาณว่าเมาเต็มที่ feel เพื่อนเมาก็คือกูระบายทุกอย่าง กูระบายไปทุกอย่างกูระบายทุกอย่างแบบช่ำๆ จะเรื่องพี่เหรอพี่เรื่องพี่อ่ะ พี่ไม่ค่อยอะไรกับใครอยู่แล้ว ถ้าทำผิดกับพี่อย่างเงี้ย พี่ก็ด่าเลยผิดก็คือผิดใครอยากมาด่าพี่ก็มาด่าอะไรเงี้ยพี่ไม่ใช่คนผิดนี่ใช่ไหมล่ะ คุณทำผิดฉันก็ด่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันเนี้ยหนึ่งอ่ะอยู่โรงพยาบาล พี่กับหนึ่งก็เลยออกมาเล่าให้ฟังเพราะคลิปนั้นน่ะ พี่ว่าพี่จะให้เขาโทรคุยกันสองคน <laughs> ให้เขาโทรคุยกันสองคนแล้วก็ออกมาสรุป พี่จริงๆพี่อยากให้เขาคุยกันสองคนแล้วก็ออกมาสรุปแต่วันเนี้ย ที่มาเล่าให้ฟังก็คือ ฟิล หนึ่งไม่ได้รู้ว่ามีการไลฟ์สดเกิดขึ้น หนึ่งไม่ได้รู้ว่ามีการไลฟ์สดเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปิด speakerphone นะคะดังนั้นน่ะ รอฟังทั้งสองฝ่ายดีกว่าเพราะว่าบางทีอ่ะ คนน่ะ พี่ว่าหนึ่งกับนุ่นน่ะรักกันมากเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหม รักกันมากเกินไปอาจจะ นอยกัน หรืออะไรกันแต่ถ้าพี่เป็นนุ่น ที่จะยกหูหาเลย เพราะ ว่าเราเป็นเด็ก เพราะว่าเราเป็นเด็ก เราเป็นเด็กอย่างมากอะ เวลานั้นเขาก็คือคนที่ support เรานะ เขาก็คือคนที่ support เขาก็คือผู้ใหญ่ที่ดีกับเราคนหนึ่ง เขาคือคนที่รักเราและจริงใจกับเรามากๆคนหนึ่ง อันเนี้ยที่พี่ออกมาพูดอะเพราะว่า หนึ่งเป็นคนให้พี่ support นุ่น และหนึ่งแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่อยู่ในเหตุการณ์การที่เขาไลฟ์สด พี่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาไลฟ์สดกันแล้วก็ หนึ่งไม่ได้รู้เรื่องในการไลฟ์สดอะไรเลย ไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็คนเนี่ย อัด แล้วมีการเปิด speakerphone แล้วมีคนเนี่ยอัดคลิปลง อัดจากหน้าจอค่ะ อัดจากหน้าจอเธอเข้าใจไหมว่า feel เมาส์มอยอะ feel เมาส์อะ feel เมาส์คือมันก็เมาส์กันสุดน่ะเธอ เจ๊กันกับหนึ่งเนี่ยเขารู้จักกันมานานมากเขาสนิทกันมากแต่เขาไม่ได้ออกมาพูดว่าเขาสนิทหรือไม่สนิทอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เธอพวกเราอ่ะเป็นคนที่เผือกเรื่องของคนอื่นมันเป็นปกติที่พวกเราจะกินอาหาร นะคะดังนั้นเปลี่ยนจากอาหารหมาเป็นเม็ดแห้งนะ มันเป็น feel เมาส์มอยอะเธอผู้หญิงเมาส์กันมันก็ใส่เต็มที่ใส่แหลกแหละหรือพวกเธอไม่เคยล่ะ หนึ่งมันไม่รู้ว่าไลฟ์ หนึ่งไม่รู้ว่ามีการไลฟ์เกิดขึ้นอันนี้พี่พูดตรงๆหนึ่งไม่รู้ว่ามีการไลฟ์เกิดขึ้นจน หนึ่งรู้ว่ามีการไลฟ์หนึ่งก็เลยแบบว่า ปิดไปเลย หนึ่งก็เลยแบบปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่เจตจริงๆอ่ะอยากให้สองคนคุยกันนะ อ่ะความในใจความในใจ ความในใจ เหมือนตอนที่เรื่องที่พี่เกิด ไม่ได้บอกเขาอะไร ไม่ได้บอกว่าอะไรใช่ กินกันบ่อยนะอาหารเม็ด พวกเธอก็อย่าไปสรุปอย่าเพิ่งสรุป ตอนที่เฟิร์นกับนุ่นน่ะหนึ่งก็เป็นคนกาวใจ ตอนเฟิร์นกับนุ่นน่ะหนึ่งก็เป็นคนกาวใจ นี่ฉันอ่านคอมเมนต์อยู่นะอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวนี้หลายรอบแล้ว คือเราอะเกาใจได้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนสองคน คนสองคนว่าอะไรยังไง อืมใช่แต่พี่ คนท้องแล้วตอนนี้ก็เครียดแล้วท้องอยู่ไม่ควรเครียด เกาใจเร็วๆจ้ะ เออ เดี๋ยวจะลองทักไปคุยกับนุ่นดู แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทักไปคุยดู คือวิดีโอเนี่ยพี่บอกเลยว่าที่ อัดคลิปลงหรืออะไรลงเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่า เฮ้ยเขาร้องไห้นะ อะไรอย่างเงี้ยก็คืออัดแบบภาษาแบบพวกเราเผือกอะไรอย่างเงี้ย สวยมากนะเดี๋ยวอุ๊ยขอบคุณ เธอ ฉันกับนุ่นเคยทะเลาะกันมาก่อนพวกเธอก็รู้ แล้วคนที่กาวใจก็คือหนึ่ง นะคะ หนึ่งเป็นคนที่กาวใจพี่กับเฟอร์พี่กับน้องนุ่น แล้วก็ ยังไงล่ะเขาไม่ได้บางคนถามว่าพี่มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเมื่อวานคนกลับมาถามพี่อะเยอะมากเลยพี่มันเป็นคอนเทนต์ หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่บอกว่าไม่ มันไม่ใช่คอนเทนต์ ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้จริงจัง พวกเธออย่ามาฝากความหวังกับคนอย่างฉันเลย อืม
โอ้ย
ซาบีมเธอตดทำไม
พาบี ม
ถ้าเธอไม่พูดอ่ะแต่ว่าในไลฟ์ไม่รู้
อ๋อคุณทะเลาะจะไม่ได้แชร์
อุ้ย มีกลิ่นด้วย
อันเนี้ยพี่พอพี่ฟังความ คิดเห็นเนี่ย พี่เก่งติดคุกไปประมาณ3 เดือนแล้วมั้งประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ ตอนแรกวันนี้ว่าจะไปเยี่ยมแต่ตื่นไม่ทัน คุณเฟิร์นใส่ขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ประกันแค่ไลฟ์อยู่คือประกันเนี่ย ประกันเนี่ยบอกก่อนเลยว่าอ่ะพี่จะพูดให้ฟังเพราะว่าพี่อยู่ในเหตุการณ์ พี่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนฟังก่อนอย่าเพิ่งด่าหนึ่งอย่าเพิ่งด่าน้องอย่าเพิ่งด่าใคร มา แม่เฟิร์นเอาพี่นารามาทำคอนเทนต์หน่อย นาราเพิ่งทำคอนเทนต์ ป๊อปคอร์นไป แล้วก็ที่พี่ยังไม่ให้นาราทำคอนเทนต์เม็ดแห้งเพราะว่า ต้องกินจริงถึงจะให้ทำ นะคะเช่นน้องอีทสบู่สับปะรดอ่ะน้องอีทสบู่สับปะรดอ่ะ กินจริงกินเม็ดแห้งจริง <laughs> ทำแล้วเจอก็ต้องแชร์
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ